สบายดีทุกคนเมื่อนี้มาวัดพระเจ้าซิงค์ค่ะมาเห็ดดูเมื่อนี้มานำกันหาคนมานำมืออันนี้กระเซียวอันนี้กระเซียวไปอีกสองคนอยู่ไหน และณนะตอนนี้พวกเราก็พากันขึ้นมาอยู่จุดสมวิวเบิงน้ำพักผู้ใน,นตูบในน้อยหมอกอ่าเดี๋ยวนี้บริเวณห,บหบอบหอบตัวนี้นะเบิงมาเบิงมาเบิงมาที่เห็นสังว่าอุ้ย